ผู้ฟังเอ๋ย ตกก็เดือนแปด
ทุกท่านนะคะ รินลิลดาสุภาพปีที่แล้วก็มา ปีนี้ก็มาอีก ไม่เอาตำแหน่งแต่เน้นเอาตำนานไม่เอาตำแหน่งแต่เน้นเอาตำนาน
ไม่เอาตำแหน่งแต่เน้นเอาตำนานค่ะ
ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม University University ความสามารถพิเศษวอนหมอลำซิ่งแล้วก็พูดภาษาเขมรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โยโยโย แทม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  แทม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  จังได้จังใดก็ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวหน่อยนามอนคนนาใสมีคืนคนนี้นำเด้อจ้ากราบสวัสดีไม่เอาบอกโอนทุกทุกเคลียร์ทางคณะกรรมการไม่เอาบอกโอนที่ดอนเส้นทันบางใหญ่เนี่ยเด้อ ก็โอนไม่เอาบอกโอนนะก็กำลังใจโอยเนียงริลดาคนนี้นำเด้อจัดเด้อบายบายจ้าจากคณะกรรมการจ้า
หมดเวลาแล้ว